สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอ้อนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอ้อนจะมารีวิวสินค้า สอง ตัวนะคะ ที่อ้อนใช้เป็นประจำระหว่างวันเลยนะคะ เป็นสีสันนะคะ ก็ตัวแรกนะคะเป็นลิปสติก Signature Color Lipstick นะคะ สีเบลินีตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อ้อนใช้เป็นประจำเลยนะคะ ก็จะเป็น Signature Color Blush On ตัวนี้นะคะ ที่อ้อนใช้เป็นประจำเลย ก็จะเป็นสองตัวก็เป็นสองตัวนี้นะคะที่ใช้ค่ะ ในส่วนของลิปอ้อนก็ใช้นะคะ Artistry Signature Color Lip นะคะ เป็นสีเบลนีนะคะ ก็จะออกสีส้มอมชมพูนะคะ อ้อนก็จะใช้ลิปของเรานี่นะคะเป็นทั้ง blush on เนื้อครีมนะคะ ค่อยๆเกลี่ยลงไปที่พวงแก้มทั้งสองข้างนะคะ ให้เป็นสีส้มอมชมพูและเลื่อนนะคะ จากนั้นนะคะในส่วนของริมฝีปากนะคะอ้อนก็จะใช้ลิปสีเดียวกันเนี่ยค่ะ ทาลงไปที่ริมฝีปากได้เลยนะคะ ก็จะได้สีส้มอมชมพูที่เราต้องการเหมือนกันนะคะ ก็จะได้ตามลุคที่อ้อนต้องการแล้วนะคะ ในส่วนของ blush on ที่อ้อนใช้นะคะ ก็เป็น Artistry Signature Color Blush นะคะ สีก็จะออกสีชมพูอ่อนนะคะ ปัดลงไปที่พวงแก้มทั้งสองข้างได้เลยนะคะ ก็สีที่ได้ก็จะเป็นสีชมพูและเลื่อตามที่อ้อนต้องการค่ะ